อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
อย่า เอ้า มีสามประสานแล้วเหรอ ใครยังไม่ดูคลิปดูคลิปรีวิว messi สามารถไปดูกันได้นะ เอามาเปิดคลิปแบบจริงจังสวัสดีครับทุกคนพบกับผมครับ kaling วันนี้อยู่รายการรีวิวตามใจกูอีกแล้วนะครับ หลังจากคลิปก่อนเรารีวิวลีโอเนล messi ร่างนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วมา มารีวิวกองหน้าเขาบ้าง ตามตามชื่อเลยนะ เอ็ม เอส เอ็น นะนี่ครับนี่มารีวิวกองหน้าบ้างนั่นก็คือหลุยส์ Suarez นะโดยหลุยส์ Suarez ร่างนี้นะก็อย่าลืมไป <laughs> ก่อนที่จะรีวิวก็อย่าลืมไปดูคลิปเก่าๆนะคลิปการเปิดหรือว่ารีวิวแบบ messi อะไรไปฝากไปดูกันด้วยนะแล้วก็ใส่เป็น boost นี้นะสำหรับหลุยส์ Suarez นะที่ผมใส่มาเป็น boost shooting นะครับสำหรับหลุยส์ Suarez จะตันประมาณหนึ่งร้อยห้านะถ้าใช้แนวทางการอัพแบบผมนะครับ แปด ศูนย์ สี่ สิบ สิบสอง สี่นะจะเด่นไปทางพวกจบสกอร์แล้วก็ความเร็ว speed ด้วยนะครับผม อ่าหลุยส์ Suarez ร่างนี้นะฮะจะเป็นศูนย์หน้านะครับสไตล์ goal poacher สูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองอายุยี่สิบแปดนะถนัดเท้าขวาเล่นกับสโมสรบาร์ซ่านะครับสำหรับหลุยส์ Suarez นะครับมาสไตล์ goal poacher ตำแหน่งที่เล่นได้ก็คือหน้าเป้าหน้าต่ำตำแหน่งที่แนะนำคือหน้าเป้าหน้าคู่ก็ได้นะหลุยส์ Suarez ร่างนี้นะครับ Suarez นะครับก่อน boost อยู่ที่ค่าพลังอยู่ที่เก้าสิบแปดนะครับ boost แล้วหนึ่งร้อยห้าเลยนะมีค่าพลังเกมรุกเก้าสิบห้า ball control แปดสิบสี่นะครับ dribbling แปดสิบเอ็ดการไปกับบอลแปดสิบสี่ส่งสั้นเจ็ดสิบนะถือว่าดีดีอยู่นะสำหรับกองหน้านะส่งยาวหกสิบหกจบสกอร์เก้าสิบห้าเลยนะ heading เจ็ดสิบหกส่วนตัวแอบน้อยนะเพราะว่าถ้ามาถ้าเทียบกับ skill พิเศษที่ได้มา bullet heading อ่ะ รู้สึกว่ามัน มันขัดแย้งกันนะลูกตั้งเตะเจ็ดสิบแปดครับลูกโค้งแปดสิบห้านะครับมี speed อยู่ที่เก้าสิบเอ็ดเลยนะ speed ต้นเก้าสิบเจ็ดเลยนะ kicking power เก้าสิบหกเลยนะบอกเลยว่ายิงไส้แตกแน่นอนครับ jump เจ็ดสิบสองครับความแข็งแกร่งแปดสิบหกนะ balance แปดสิบสอง stamina แปดสิบเก้านะถือว่าดีนะใช้สองเท้าได้ high ด้วยนะข้อ ถ้าแบบเป็น very high น่าจะเป็นข้อดีมากก็ถือว่าติดเป็นข้อเสียเล็กๆไม่กันสำหรับผมนะครับ skill ที่ได้มามี heading ครับ bullet header นะครับผมแล้วก็อ่า long range curler lightning shot ครับ long range shooting skill ยิงถือว่าครบมากนะครับมี skill จบสกอร์ถ้ายาก first time shot outside curler skill แย่งโหม่ง fighting spirit นะ skill ที่ควรใส่เพิ่มเติมคือ double touch แล้วก็ one touch pass เลยนะแล้วก็ใส่ skill ที่ตัวเอง ถนัดเข้าไปเพิ่มเติมก็ได้นะ พวกตอกส้นนะ ผมว่าสำคัญนะสำหรับกองหน้าตัวแบบอย่างเงี้ยหลุยส์ Suarez อ่ะเพราะว่ามันไว้ชิ่งบอลกับ messi เนย์มาร์อะไรเงี้ยใส่ตอกทรงตอกส้นเสริมเข้าไปก็ได้นะ จะทำให้แบบตอกส้นได้ตอกส้นได้ดีมากขึ้นหรือว่าจังหวะแบบการชิ่งบอลได้ทำได้ดีมากขึ้นนะจะทำให้การเชื่อมเกมระหว่างตรงกลางของหลุยส์ Suarez ทำได้ดีมากขึ้นเราทำให้เราเล่น Suarez ได้ง่ายมากขึ้นนะครับผม นะโดยหลุยส์ Suarez ผมก็จะจับไปเล่นในตำแหน่งหน้าเป้านะครับก็เอาเป็น เอ็ม เอส เอ็น เลยนะครับสำหรับผมก็ messi เนย์มาร์ Suarez นะครับก็อยู่ด้วยกันเลยนะสามประสานนี้นะครับใครที่แบบอยากดูไฮไลท์สวยๆว่า Suarez จะยิงสวยขนาดไหนหรือว่าเก่งขนาดไหนไปชมกันเลยครับผมมาเริ่มการส่องฟอร์มเอ็มไอหลุยส์ Suarez ครับทุกคนมาช็อตแรกโอ้โห ลูกสุดการเขี่ยใช้ได้ผลเสมอครับนี่แล้วหลุยส์ Suarez มีความเร็วอยู่แล้วไง แล้วเจอไปครับลูกแรกครับนี่มอบไปก่อนเลยขั้นตอนแรกนี่ครับจ่ายมาจากฟรานเชสโกตอตติครับรับบอลมาแล้วก็ใส่สกอร์เลยครับสำหรับหลุยส์ Suarez ครับ เป็นตัวหนึ่งที่หาช่องดีครับมีค่าพลัง kicking power ดีนะสามารถส่องไกลได้ดีมากๆนะสามารถใครที่ชอบส่องสายส่องไกลผมบอกเลยว่าจัดได้เลยครับสำหรับหลุยส์ Suarez นะครับผมข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของหลุยส์ Suarez คือไม่ได้ถนัดสองเท้านะผมชอบกองหน้าถนัดสองเท้า นี่ครับ ดูการโมงดิ Bullet Header ทุกคน โอ้โห สะบัดลูกนี้ คอนี่เคล็ดแน่นอนครับสะบัดอย่างนี้ครับ โอ้พี่แกสะบัดจนคอแทบเคล็ดครับแล้วเปิดมาอีกว่าจะสะบัดแต่ยิงท่ายากไปเลยดีกันโอ้โห อย่างสวยครับเปิดบอลมาจากลิโอเนล messi ครับทุกคน รับบอลมาลุยส์ Suarez ปั่นแล้วก็เอียงเขาเป็นกองหน้าที่ปั่นได้ดีด้วยนะลืมบอกไปนะครับคือค่าพลังปั่นนี้ประมาณแปดสิบบวกๆได้เลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวจะความจมูกไวทุกคนดูความจมูกไวนะ ไม่อยู่ถูกที่อ่ะ แต่บ้านเรียกฟุกหรือเปล่าไม่รู้นะแต่จมูกไวครับอยู่ถูกที่อยู่ถูกเวลาครับ นี่ครับรับบอลมาลูกแบบนี้ครับเขามีความเร็วครับทุกคนแล้วก็สามารถแบบจบสกอร์ได้ดีด้วยนะด้วยความที่เป็นคนที่มีความเร็วเนี่ยก็ทำให้แบบว่า เวลากระชากแล้วนะจะทำให้กองหลังนี่ตามไม่ทันนะครับนี่รับบอลมาแล้วนี่กองหลังนี่วิ่งตามดูมีฟันไดเนต้านะแต่ตามไม่ทันครับแล้วเจอหลุยส์ Suarez แปรเสาแรกเข้าไปง่ายๆอย่างนี้เลยครับ ดูรับมาแล้วครับมาไทเดลิกเบียดไม่เข้าครับแล้วก็แปรเบาๆแต่ทิศทางมันดีครับ ใส่สกอร์ครับดูท่าดีใจ เนี่ย นะครับท่าดีใจเขาโคตรเท่ครับทุกคน นี่ครับรับมาแล้วก็แปรเบาๆนะนี่ไม่ได้แบบ เขาเป็นคนที่ส่วนตัวผมว่า Suarez เป็นคนที่แบบบางจังหวะไม่ได้ยิงแรงนะแต่ทิศทางดีมากนะถ้าใครติดตามมานะ นี่ครับรับมานี่ดูครับแล้วก็ซัดไกลโอ้โหแล้วคมด้วยทุกคนดูความคม อย่างเวอร์อะ ลูกนี้คือหน้ากรอบครับแล้วแบบคมมากครับเนี่ยมันกอดแต่มันกอดคอกันเนี่ยเอ็มเอ็มกูไปไหนแล้วเนี่ยเอาเนมากูหาย มาครับทอตติแทงมาช่องนี้ทุกคนดูโอ้โหความคล่องโอ้โหเรียบร้อยครับ ใส่สกอร์เลยนะผมว่าเขาแอบมีช็อตการเล่นคล้ายๆ deep lying นะแบบเวลาลงลงมาล้วงบอลแนวต่ำนะลูกนี้ตึงคมเกินครับแล้วก็คมอีกครับโอ้โหดูโชว์ความคมนะทุกคน นี่คือหลุยส์ซัวเรสนะบอกเลยอย่างจ้าบครับ เก่งมากนะถ้าใครแบบว่าไม่ได้ชอบกองหน้าที่เร็วมากนักนะแต่ว่าก็มีความเร็วนะไม่ใช่แบบว่าเร็วเท่าอีโต้นะแต่ว่า ไม่ได้แย่ขนาดแบบช้าไปเลยนะนี่ครับประมาณนี้เลยนะทุกคนส่วนตัวผมชอบมากครับหลุยส์ซัวเรสยิ่งแบบ มาในแพ็ค เอ็ม เอส เอ็น อย่างเงี้ยผมเป็นคนที่เด็กบาซ่าอยู่แล้วไงแล้วเราเป็นเด็กบาซ่าเราโหของมันขาดไม่ได้อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะเราก็เลย จัดซะ จัดซะแถวบ้านเรียกว่าจัดซะสำหรับหลุยส์ซัวเรสนะก็เดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันดีกว่าว่าหลุยส์ซัวเรสร่างนี้ผมจะให้เกรดประมาณเท่าไหร่แล้วก็ ประมาณไหนเพื่อนๆที่เล่นอยู่มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวเราตัดไปตอนให้เกรดกันเลยแล้วกันครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับหลุยส์ซัวเรสบอกเลยว่าผมโคตรชอบเป็นตัวที่คมมากทุกคนลงไปแค่สี่เกมนะซัดไปแปดประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ตามจริงคือลงไปมากกว่านี้นะในไฮไลท์อาจจะเห็นแบบยิงเยอะนะแต่แบบว่าบางอันก็ไม่ได้อัดไว้นะเพราะว่าเล่นใน stream บางอันก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะเล่นในโหมดออนไลน์นะครับอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้นับแมตช์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผม ก็ยังอยู่ในขั้นทดลองอยู่นะยังไม่ได้เป็นตัวหลักในการไต่ rank ขนาดนั้นเพราะแต่ว่าผมว่าไต่ได้แล้วแหละเพราะว่าผมรู้สึกว่าเข้ามือผมสุดๆแล้วตอนนี้เพราะว่า เล่นแล้วรู้สึกชอบมากนะตอนนี้ผมก็อยู่ rank ประมาณ ดี หนึ่ง แต้มจาก หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็เลยบอกว่าจริงจังหน่อยไม่อยากเอาไปตัวไปทดลองหรือว่าไปอัดไฮไลท์แบบ ใน rank ระดับสูงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเราปั้นเกินไปเราไม่ได้เอากองกลางยิงหรือว่าเราปั้นสามสามประสานนี้เกินไปอาจจะทำให้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำให้แบบผมอะเสียรูปเกมหรือว่าทำให้แบบการไต่ rank ของผมลำบากขึ้นนะผมก็เลยแบบไปอัดในโหมดอ่าเขาเรียกว่าอะไรโหมดออนไลน์นะอาจจะขอโทษเพื่อนๆนะแต่ว่าในโหมดออนไลน์ก็ไม่ใช่ว่าจะเจอไก่ๆนะเจอแต่ทีมสุลต่านนะทุกวันนี้นะครับผม โดยนะจากการตัดเกรดถือว่าดีมากผมขอให้เก้าเต็มสิบนะข้อเสียจะเป็น skill ที่พิเศษได้มามันไม่เชื่อมโยงกับค่าพลังด้านในก็คือจัมป์เขาน้อยนะครับแล้วก็ลูกโหม่งเขาน้อยนะแต่ว่ามันก็มาถูๆที่ถ่ายใน skill skill มันก็มาช่วยเสริมตรงนี้ทำให้หลุยส์ซัวเรสทำได้เขาเรียกว่าอะไรลูกกลางอากาศได้ดีมากขึ้นนะครับแต่ก็ดีมากๆนะครับ เท้าหนักด้วยนะจบสกอร์ดีจมูกไวนะข้อดีใครที่ชอบอยู่แล้วนะแล้วแบบน่าจะเป็นร่างแรกของเขาป่ะที่เป็นแบบว่าในสีเสื้อบาซ่านะในสีเสื้อบาซ่าถือว่าชอบมากๆนะยกเว้นคนที่เล่นมาก่อนๆหน้านี้นะส่วนตัวผมเพิ่งมาจับนะแบบชอบมากนะยิ่งเอาไป full ในแบบ full บาซ่านะขอเปิดแบบ full บาซ่าก่อนเลย นะสวยเข้าไปอีกนะครับนี่ฟูบาซ่าผม โอ้โหบอกเลยว่าใครที่แบบชอบบาร์เซโลนาหรือว่าเป็นแฟนคลับ อ่า เอ็ม เอส เอ็น นะไม่ควรพลาดจริงๆนะหรือว่าใครเป็นเด็กหงบางคนก็ตามล่ามาใช้งานนะเด็กหงเด็กหงอะไรเงี้ยตามล่ามาใช้งานในอนาคตอยากให้แบบพวก บี บี ซี มากมามากเลยถ้ามาเดี๋ยวผมจะมาแบบเปิดแพ็คหรือว่าเหมาให้แล้วก็รีวิวให้ทุกคนได้รับชมเลยนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวหลุยส์ Suarez ใครที่ยังไม่มีผมว่าควรจัดหรือว่าเก็บไว้นะเป็นตัว rare ตัวหนึ่งนะนานๆมาทีนะไม่ใช่ว่าจะมาง่ายๆนะครับเพราะว่า ถ้าไม่มาในทีม เอ็ม เอส เอ็น จริงๆผมไม่รู้ว่าจะมาในทีมไหนจริงๆนะสำหรับหลุยส์ Suarez เพราะนามาในร่างลิเวอร์พูลผมว่าก็ยากนะเพราะว่าลิเวอร์พูลก็ ไม่ใช่สโมสรที่มีลิขสิทธิ์โดยตรงนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการ รีวิวหลุยส์ Suarez เพื่อนๆอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะใครไม่มีทองก็อย่าลืมไปจัดนะครับจุนบิโกะนะเนี่ยด้านข้างผมเลยนะครับทุกคนเติมเองนะครับอย่าลืมไปจัดกันนะครับแล้วก็เติมไวเลยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายอย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ